แต่วันนี้เป็นวันที่ผมนั่งตั้งใจทำงานอยู่นั้น เพื่อนของผมก็ได้นั่งเล่นเกมอยู่ข้างๆดูเหมือนว่าเขาจะตั้งใจน่าดู แล้วก็เห็นเขาเล่นแบบนี้ทุกวันปุ๊กก็บอกดิยังอ่อนอยู่นะน้องไปหัดมาใหม่ เดี๋ยวพี่บุกเอง เอ้ากูตกโถส้วมตาย เฮ้ยเสียงดังจังเลย ดูเหมือนว่าเขาจะยังไม่ยอมแพ้ในการเล่นเกม เมื่อกี้จะตกโถส้วมเฉยๆหรอก รอบนี้เจอกันหน่อย แล้วยังไงครับยังไง โอ้ นี่ฉันว่านะต้องใจเย็นสักหน่อยนะเพื่อนนะ เราจะต้องเรียนรู้จากความผิดพลาดทำให้เราเก่งขึ้นแน่นอนจากสองตาแรก นี่ไงล่ะแตกหนึ่งซ้ายขวาหน้าหลังก็มาให้หมดเลย เอาเฮ้ยสรุปมันมาจากข้างบน พวกเอ็งน่ะจะเก่งขึ้นมากนัก จะเก่งกันไปไหนวะพวกพี่สู้ไม่ได้นี่น้อง เฮ้ยไม่เล่นแม่งละ เฮ้ยนี่เพื่อนนายเป็นอะไรของนายเอาแม่งไปเผาทีฉันว่านายหัวร้อนนะฉันว่าพวกมันเล่นเก่งเกินไปฉันอุตส่าห์ซ้อมซะดึกดื่นเลยแต่ก็ยังสู้มันไม่ได้อยู่ดีฉันว่านายเล่นเกมดึกเกินไปแล้วนะดูเหมือนหน้านายจะเริ่มมีสิวขึ้นแล้วเฮ้ยจริงเหรอเนี่ยล้างหน้าหน่อยไหมฉันว่าก็ดีเหมือนกันนะเพราะฉันมีนี่มาแนะนำนายผลิตภัณฑ์จากการ์นิเย่เมนเจ้านี่คือโฟมล้างหน้าที่ทำให้หน้านายสะอาดขึ้นและทำให้นายหล่อเท่ได้เหมือนเดิมการ์นิเย่เมน AcnoFight เหมาะสำหรับผู้ชายอย่างเรานี่ลองไปใช้ดูซัดปัญหาสิวได้อย่างติด speed ลดการสะสมของแบคทีเรีย 99.9% แถมยังเหมาะกับเกมเมอร์เพราะแถม skin สุดเท่อีกด้วยเดี๋ยวล้างหน้าเสร็จเราจะมาลุ้นรับ skin สุดเท่กันเล่นเกมจะไม่มีเวลาดูแลตัวเองก็ต้องล้างหน้าด้วยการ์นิเย่เมน AcnoFight กันสักหน่อยซัดสิวติด speed เพียงแค่10 วิต่อให้นั่งเล่นเกมทั้งวันจนหน้าเต็มไปด้วยสิ่งสกปรกก็จะทำให้หน้าสะอาดขึ้นได้ด้วยการ์นิเย่เมน AcnoFight ซัดปัญหาสิวติด speed ใน10 วินาทีฉันรู้สึกสดชื่นขึ้นมากๆเลยไหนขอดูหน่อยสิสะอาดหรือยัง อุ๊ยนี่มันใครวะเนี่ยดูดิใช้แล้วขาวเลยอะครบ10 วินาทีแล้วต่อไปก็ทำการล้างหน้าให้สะอาดคราวนี้ก็กลับมาหล่อเท่ได้เหมือนเดิมล้างหน้าเสร็จแล้วหล่อมาต่อฮอร์โมนเลยอะว่าไงครับน้องๆ ต่อไปผมก็ไม่ต้องกลัวสิวบุกแล้วเพราะมีการ์นิเย่เมนโฟม ที่หลอดโฟมนะครับจะมีรหัสโค้ดให้เราสามารถนำมากรอกลุ้นรับ skin สุดอลังชุด Red Cut rare จนต้องยอมคารวะได้ในเกม Free Fire นะครับซึ่งโค้ดนะครับสามารถมากรอกกันได้ที่ garniermen.freefire.in.th ส่วนโค้ดก็จะติดอยู่บนโฟมแบบนี้นะครับเราจะต้องลอกออกเพื่อเอาโค้ดนะครับออกมากรอกก็จะเจอโค้ด แบบนี้ก็นำโค้ดมากรอกได้เลยงั้นเรามาลองดูโค้ดแรกกันนะครับว่าจะได้หรือเปล่า โค้ดแรกนะครับเราจะกดยืนยันไปเลย จะได้กล่องมาแบบนี้นะครับ ยินดีด้วยคุณได้รับไอเทมจะถูกส่งไปในกล่องจดหมายในเกมโค้ดที่2นะครับ ก็จะได้กล่องมาอีกกล่องหนึ่งโค้ดที่3นะครับก็จะได้กล่องมาทั้งหมด3กล่องเพื่อมาลุ้นดูว่าเราจะได้หรือเปล่านี่นะครับ3กล่องนะครับเราลองมาลุ้นดูว่าจะได้ชุด Red Cut นี้หรือเปล่างั้นเริ่มที่กล่องแรกนะครับ ได้ไหมได้เป็นแผนที่เสบียงกล่องที่2ครับ ไม่ได้นะครับได้เป็นแผนที่เสบียงเหมือนเดิมมาดูกล่องที่3กันนะครับ ขอเอ้ยได้แล้วครับนี่นะครับก็จะเป็นชุดประมาณนี้ซึ่งเป็นชุดที่ยังไม่มีในเกมนะครับได้จากไอเทมโค้ดการ์นิเย่เมน AcnoFight เท่านั้นบนไหล่ก็จะมีแสงออกมาเป็นทรงผมเท่ๆสีฟ้าเดี๋ยวเอาเป็นว่าเราจะลองใส่ชุดนี้ไปลองเล่นดูนะครับแบบมึงเห็นชุดการ์นิเย่ไหมยังเท่มากชื่อชุดว่า Red Cut เว้ยใช่พี่ได้แล้ว
อย่าบอกนะพี่ได้แล้ว พี่ได้แล้วเหรอ
ชุดใหม่ Red Cut
อะไรเนี่ย
มันมีแบบมีผมอยู่มันมีแบบนี่เท่ๆเลยเนี่ยมีผมแบบเนี้ยชุดนี้เป็นชุดที่ยังไม่ขายในเกมนะครับสำหรับใครที่อยากได้ก็ซื้อโฟมแล้วเขาก็จะแถมโค้ดมาให้นั่นเองและนำมากรอกรุ่นลับ
เฮ้ย พี่ตี ผมใช้ชุดเจ้าบ่าวมาได้เลยพี่
เขาขายเหรอ
ขายแล้วเจ้าบ่าวเจ้าสาวผมซื้อมาหมดแล้ว
ใช่เหรอชุดขาวนะ
ใช่แล้วแมน
แล้วชุดเจ้าสาวมันเป็นชุดเจ้าสาวเลยเหรอ
ชุด ชุดเจ้าสาวสวยกว่าชุดเจ้าชายเองครับพี่เจ้าชายมันเฉยๆอ่ะ
เจ้าสาวเจ้าชายเฮียอะไร <laughs> เจ้าบ่าวไอ้สัตว์
อ๋อเหมือนกันเหมือนกันเหมือนกัน
<laughs> มึงจะเจ้าชายทำไมล่ะฝั่งโรงพยาบาลปะ
นี่ฝั่งนี้ฝั่งนี้ฝั่งนี้
โว้ยเห็นแล้วเห็นแล้วเฮ้ยมันอยู่บนหลังคามันอยู่หลังคาไม่ต้องยิงไม่ต้องยิง
พี่
ไม่ต้องยิงไม่ต้องยิงไม่ต้องยิงลองย่อไหมลองย่อมันลงมาไหมย่อเป็นเพื่อนกันเป็นเพื่อนกันซื้อใจมันต้องซื้อด้วยใจไปใช่เลยเนี่ยนี่ซื้อด้วยใจนี่ของอยู่นานไปก็ไม่มีประโยชน์หรอกลงมามึงตายแน่
เวลาจะเยียวยาทุกสิ่งนี่ย่อไงย่อไงมึงก็เล็งกูอยู่ได้
<laughs> มันจะฆ่ามึงเหรอวะพี่ไม่มียาอุ้ยอ้าว ตาย <laughs> กูว่าแล้ว <laughs> กูว่าแล้ว
เวลาจะเยียวยาทุกสิ่งไงล่ะ
กูบอกให้มึงลงมึงไม่ฟังกูไง
เฮ้ย
เฮ้ยมีคนนี้กันวะ ไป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 
ไปไปไป
เอ้ยดูก่อนแบ็คดูยืนดูเฉย
แม่สาวน้อยอยู่ฝั่งนั้นพี่เอ้ยมันยิงเราอะ
อะไรอ่ะ
เอามายิงดิ
ยิง
อะไรอะ
ปุ๊บ
ยิงดิยิงดิ
ปั๊บปั๊บปั๊บ
<laughs>
เฮ้ยมีดบินคืออะไรวะแบ็คมันดีเหรอวะจะได้ใช้มีดบินนะลองมีดบินนะแต่มันให้3 อันแค่นั้นนะขอแค่แบบเฮ้ยพี่ตรงนี้มีคนจบเลยพี่ปาดปาดปาดไอ้บอล8ลูกได้อยู่มั้งโอ้ยข้างหลังข้างหลังข้างหลัง
ใช่ ลองอ่ะ โอเค โอ้10 ลูกเฮ้ยข้างล่างข้างล่างไอ้นี่มันรอบกันเนี่ย
ตอนนี้ผมมีมีดบินนะครับผมจะลองแบบปาดดูนะปั๊บ
อยู่ข้างบนพี่อยู่ข้างบน
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
เดี๋ยวผมเปิดโคโน่ให้พี่มีปะยืนวัดเลย
ไม่มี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  วิ่งไป
อ่ะพี่
ปั๊บ แตกโอ้โคตรเท่โคตรเท่
เฮ้ย โคตรเท่เลยอะ
นี่
มิดบินนะ
บินเข้าหัวไปเลยอ่ะ โอ้ยโอ้ยใครวะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
แบ็คพี่ขึ้นบ้านนะ
เฮ้ยอย่า
แบ็คพี่ขึ้นบ้านก่อนนะ ปั๊บ ยังไงปั๊บ ปั๊บ ตั้งไว้ก่อนแบ็คตั้งไว้ก่อน มีดบินมีดบิน มีดบิน
ออกไปแล้วพี่ออกไปแล้วตรงปั๊มน้ำมันตรงปั๊มน้ำมัน
เจอมาแล้วเจอมาแล้วพี่จัดเองไว้โอ้ โป๊ะ
ตายพี่ตาย
โป๊ะโป๊ะโอ้โอ้เห็นแล้วข้างล่างข้างล่างโป๊ะจังหวะโอ้ยติด โป๊ะแตกพี่ขอเฉิดฉายเองจังหวะเนี้ย โป๊ะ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 ลอยหลังลอยหลังลอยหลังไง เหลือตัวเดียววะ สองตัวโป๊ะโป๊ะโป๊ะ
สองตัว
<laughs> มันดันเข้ามาแล้วเดี๋ยวพี่จัดเองนะ โ
พี่ชายทางขวาแล้วพี่มาขวาแล้วพี่มาขวาแล้วยิง
ป๊อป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 
ยิง จะตายเว้ย
ช่วย ตาย
ตายเว้ย
เหี้ยกูโคตรตั้งใจเลย มันเป็นคนทำลายความตั้งใจกู เหี้ย ก็จบลงไปแล้วนะครับ ใครที่อยากจะได้ skin เท่ๆแบบผม แค่ซื้อโฟม Garnier Men AcnoFight ก็มีสิทธิ์ลุ้นรับ skin สุดเท่ Red Crush แล้วนะครับ หาซื้อได้ที่7-Eleven ใกล้บ้านเลยนะครับ ขนาดหลอด 50 มิลลิลิตร จะมีหน้ากากแมส Limited Edition แถมให้ด้วย ซึ่งจะแถมมาในขนาดหลอด 50 มิลลิลิตรเท่านั้นนะครับ และแถมยังเป็นหน้ากาก Limited Edition ด้วย ที่ทาง Garnier Men ร่วมทำกับ Free Fire ของมีจำนวนจำกัด รีบไปหาซื้อกันนะครับ และอย่าลืมติดตามดูคลิปหน้า เพราะว่าคลิปหน้ามีแจกโค้ดด้วยนะครับสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์เดี๋ยวมาเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ